สาวเมืองไทยสวยบาดใจบาดตา เมืองนอกเมืองนาก็ไม่ถูกตาต้องใจ หนุ่มเมืองไทยเราต้องรักสาวไทยภาคกลางสาวงามวิไลเหนืออีสานใต้เที่ยวไปทุกบ้าน จากภาคกลางไปภาคเหนือกันต่อครับ แอวเอื้องเมืองเหนือ งามเหลือเมื่อคราได้ไป ลำปางลำพูนเชียงใหม่ ติดใจแม่สาวป่าสา โอ้สันกำแพงแก้มแดงดังลูกมะปรางเที่ยวดอยสุเทพอ่างขางพบนางสาวเผ่ามูเซอ พะเยาเจียงไฮ้แม่สายก็งามเลิศเลอดอยแม่ฟ้าหลวงนี่เออ ละเมอถึง อยู่ไม่ไหว ภาคใต้บ้านเราครับ สวัสดีครับ โอ้โหเมืองใต้สาวไทยกึ่งอิสลาม แม่เอ๋ยช่างงามสวยคมน่ารักกว่าใคร กรมหลวงชุมพรขอพรให้จิตผ่องใส สุราษฎร์บาดใจได้ชิมหอยใหญ่รสดี สาวนครพัทลุงและปัตตานี สตูลโสภียะลานราธิวาส หาดสมิลา สงขลาดังมีมนต์ขลัง โอ้โหเมืองตรังร้อยจันหมูดังรสชาติ กระบี่พังงา อุราเหมือนว่าจะขา ระนองนงนาดภูเก็ตดุดเม็ดมุกงา มีพี่น้องชาวอีสานบ้างไหมครับ มวนมวนมวน เที่ยวแคว้นแดนอีสานน้องน้องคราและโสภานาชม หนุ่มสาวโคราชตาคมรักชื่นชมและสาวเมืองขอนแก่นไปฟังเสียงแคนถึงถิ่นดอกคูณสาวลำน้ำมูลช่างสวยบาดใจ สกลอุบลอุดรคนตางอนและท่าบ่อน้องคายไปเที่ยวงานไหลเรือไฟ พบขวัญใจที่นครพนมตื่นตาหน้าชมสาวแดนอีสานสีภาคนงครานน้องนางช่าง งาม ขอบคุณครับ อ่ะสนุกกันต่อครับ ขอบคุณครับได้ยินเสียงปรบมือและใบใจอีกสักครั้งได้ไหมครับให้กับน้องๆแดนเซอร์ครูสอนเต้นของเราครับ นี่นี่ครูสอนเต้นของโนราไข่เหลี่ยมอยู่ซ้วยมาก ขุดเต้นกระช่วยแต่พัวไม่มี ไปใช้นะครับนี่หนังแหลกอ้วกขำเลยนะครับขอบคุณมากนะครับใส่เสื้อเหมือนกันเลย นะครับหนังแหลกก็มีความสุขมากนะครับว่าอ้อนอนแล้วไหม อย่างขอบคุณมากครับขอบคุณมากทักทายด้วยนะครับจ้านี่มานานแล้วมานานแล้วแต่ เพิ่งมาใช่ไหม โอ้มานานแล้วใช่ไหม โอ้ตอนตอนชากแหลกไม่เห็นนี่ไม่ไม่สวยเหมือนปะนีตอนนี้สวยว่าชากแหลกนี่ ฮะ จับมือ จับจับมือเลยใช่ไหมไม่เป็นปัญหาได้มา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 เอาเอาเอาจับจับ เควนครับเควนครับ เฮ้ยเจ้า ขอบคุณครับ ขอบคุณมาก บายใจ ตัวตาวิจีบกันเลยมึงเลยเตี่ย
ผีกับนอง
ขอบคุณพ่อค้าแม่ค้าทุกร้านด้วยนะครับโดยเฉพาะร้านคามกพี่น้องครับคามกนี่เป็นมุสลิมร้านนั้นพี่น้องครับอัสสลามุอะลัยกุมครับถ้าได้คามกสักโอ้โบนี่เออแต่เดี๋ยวนางรถกูกินอิ่มเลย
อันนะ
เออ
ไปซื้อนะ
อัสสลามุอะลัยกุมอัสสลามุอะลัยกุมนี่คือสวัสดี
อันนะ
อีแม็กคือน้องเช่า
จริงไหม
ประการอาชีนี่คือชวนกินข้าว
พูดเราฟัง
อัสสลามุอะลัยกุมอีแมสติฮอลามาลามาสบลูซีกอลาปอลองกองโลยีซี
อ๋อ มาค่ายลงกองอยู่แถวนี้
นี่พี่น้องไม่รู้ว่าทำไมอิสลามนี่เขามีลูกหมากได้สู้รู้ไหม
โรง
รูปหรือ
โอ้ยอิสลามก็ไม่คุมกำเนิด
ไม่ใช่
ใส่อะ
อิสลามที่เขามีลูกหมากได้นี่ก็ทุกคำสาป
คำสาปจากใคร
จากป่าวุ้นจิ้น
ไม่เกี่ยวกัน
เคยได้ยินไหมก่อนป่าวุ้นจิ้นประหาร
ว่าเพื่อ
บังอาจ ถ้าบังไม่อาจมึงเชื่อจะไม่ได้ลูกมึงเชื่อ
ก็ไม่ใช่บังก็ได้ลูกลุย
อ๋อฮันเราก็
เออ
ข้าวมกก็กินร้อยกับข้าวนุกนุกปลาตัวตัวปลายางใช่ไหม
ปลาเผาปลาเผา
อาหารญี่ปุ่นอย่างเพ่
ญี่ปุ่น
เออโดยเฉพาะแมงดา
แมงดา
แมงดาไม่เอ้ยค่อยๆไม่เอ้ยเต็มพุง
นั่นเนาะ
ค่อยๆเต่าๆดิ
ไข่แมงดา
ค่อยนี้ค่อยๆกูนี้แต่พุง
เออ
วันนี้ขอบคุณพี่น้องหลายคนเลโดราไข่เหลี่ยม
ครับ
หลายคนติดตามโดยเฉพาะพี่น้องชาวชุมพร
อืม
ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยจังหวัดสมุทรสาครนะครับคอนอกดาวจังหวัดแล้วคนติดห้าร้อยกว่าโควิด
อ๋อ ครับ
นะครับแล้วก็ต้องดูแลนะครับไปไหนก็ใส่แมสดูแลกันด้วยเป็นห่วงสุขภาพโนบาลผมกันนะทำทายไม่เชื่อแล้ว
อืม ครับ ใส่ ใส่อะ
ปัตตลุง
ปัดเรือ
ขอประกาศว่าไม่มีคนติดโควิดไม่มีคนตายแล้ว
ไม่เป็นคนตาย
มีครับคนตายอย่างมีผมไม่เชื่อบ้านผมนี่ตายเลยว่าสามศพ
ที่ จริงเหรอ
สามศพ
ตายเพราะโควิดนี่
รถชนตายพ้น
อ๋อมันมันไม่เกี่ยวกันเลยเปล่า
อ๋อมันไม่เกี่ยว
เออ
วันก่อนนี่ผมมามาชุมพรนี่เล่าให้ฟังสักนิดนะครับบังเอิญมาเยี่ยมเพื่อนที่ชุมพรที่โรงพยาบาลเนี่ยแหมมาเยี่ยมเพื่อนนี่แต่อยู่ๆแปลกอยู่ๆ
ใช่อะ
ทุกลำโดล่าในโรงพยาบาลเชยเลย
ใครให้ทำอ่ะ
มันปนนี่แหละบัก
พันน้อย
คือว่ามีคนค่ายคนไอ้นี่ลาเมกว้าง
ครับ
อายุประมาณแปดสิบปีได้เป็นผู้ชาย
ครับ
แกนอนติดเตียงอยู่เลยนอนหนิงอยู่เลย
อัน
ไส้เสียบคอไม่ความว่าจอคอไส้ไส้ออกซิเจนเต็มเลย
เต็มเลย
เออจึงเพราะมันเดินไปเยี่ยมเพื่อนถึงลูกล้านก็เห็นวิ่งมาปักเดียว
วิ่งเพื่อ
ใครเลี่ยมใครเลี่ยมช่วยที่ช่วยที่
อืม
พอดีพอเท้าทุกครูโมโดรายัง
อัน
ใครเลี่ยมช่วยลำโดราให้ที่เพื่อแกให้
เออ
ทุ่งโคข้อมาปะนันเราก็เป็นโดราเหรอ
ใส่อะ
ปฏิเสธก็ไม่ได้
ไปเซ็ตไม่ได้
ผมการล่ำไปปะนันนะครับไม่ใช่มีชุดซอสตึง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 ปั๊บปั๊บตึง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 ปั๊บปั๊บตึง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 ปั๊บปั๊บ
ว้า ไอ้เหี้ย นั่น
สิ่งมหัศจรรย์พี่น้องใช่ไหมคนนอนติดเตียงอยู่นี่พอผมลำปั๊บแกดุงขึ้นมา
ดุ้งเลย
ดุงถึงเหมือนกับเป็นคนทรงกัน
ว้า
เมื่อทรงผมเห็นแกดุงแกทรงผมลำเพอปั๊บถึงเถงตุงปั๊บเถงตุงปั๊บปั๊บเถงตุงแกก็ส่งเพอส่งเพอ
โอ้ อะว่ามาเฮ้ยเหี้ย เออ ว้า ส่งเบอร์โอ้โอ้
ถึงมือแกชี้ไปที่หัวเตียง
อะไร
ชี้ไปที่หัวเตียงให้ลูกหลานเอาดาษกับปากกามาให้ถึงลูกหลานส่งมาให้ถึงแกเขียนแกเขียนแกเขียนแล้วแกส่งหมายผมถึงผมคำมาไว้พอคำเสร็จผมโซดพอโซดเสร็จ
ใส่อะ อ่า อ่า เขียน เออ เออ
แกตาย
เออ
ตายเลย
ตายเลย
ตาย
ตาย
ถึงผมมันมานึกเสียใจแหมนึกเสียใจหมาแกให้วันนั้นแกเขียนให้วันที่สิบห้า
ใส่อะ ครับ
น้องเลี้ยมมาเปิดวันที่สิบเจ็ดพอเปิดเล่นน้ำตาเลยผลากเลย
เล็ก
มึงอย่าเหยียบใช่ออกซิเจนกู
เออ
ได้พอน
ตายเลย
นี่ถ้าใครเลี้ยงยังไม่ลำไม่จะว่าแกตายกัน
มัน
แต่วันนี้ก็คุณพี่น้องชาวชุมพรมากๆนะครับเมตตารักเห็นดูพวกเราแบบนี้ตลอดไปกราบขอบพระคุณครับลงเตียบเทาอีกสักครั้งครับขอบคุณครับพี่น้องครับเดี๋ยวเขาหน่อยอยากไปเปลี่ยนผ้าเดี๋ยวมาเล่าเดี๋ยวมาเล่า
ครับ
เวทีเติมเหลือเกิน พี ซี เอ็กโป ผมว่าผมหล่อใช่ไหม จำได้ <laughs> ขอบคุณน้องๆวัยรุ่นด้วยนะฮะ ขอบคุณนะครับ สวยมาก เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน มองไม่อิ่มในตาโสภาเหมือนดังจันทร์ผ่อง ไปไหนเห็นใครยืนจ้อง เดินแทบตกท้องร่องมัวแต่มองของในร่มผ้าเอ้ยช่อ ลำยองลงหน้าหน้าทองหลวงพ่อไหนมาสวยขาดบาดตาดูไปดูมาก็สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน งามจนแย่งกันมองเหมือนเอาทองมาหุ้มมาห่ออย่างนี้แล้วต้องมีแฟนหล่อพี่เองก็ตำเหมือนตอมอบุญไม่พอนั่งร้องไห้เอ้ยช่อ ใบเรียวรักเขาข้างเดียวเหมือนข้าวเหนียวขาดไฟสวยขาดบาดใจดูยังไงก็สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน งามจนแย่งกันมองเหมือนเอาทองมาหุ้มมาห่ออย่างนี้แล้วต้องมีแฟนหล่อพี่เองก็ตำเหมือนตอมอบุญไม่พอนั่งร้องไห้เอ้ยช่อ ใบเรียวรักเขาข้างเดียวเหมือนข้าวเหนียวขาดไฟสวยขาดบาดใจดูยังไงก็สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน ขอบคุณครับ พี ซี เอฟ โอ อย่าไป บริษัทเอลลี่เดไลท์มีเดียจำกัด เอ๊ะ เราพร้อมกันแล้วฮะ พร้อมกันเลยยังครับ เอาถ้าพร้อมแล้วก็มาเลยอย่าไป เอ๊ะ นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีเขาคงไม่มาขี่ควาย เขานั้นคงแนงนายเบื่อนั่งหลังควายเบื่อเคียวเกี่ยวยา นึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดี๋ยวเดียวลืมกันทิ้งกันไม่คอยตั้งตา ไปได้ดีมีค่าก็ลืมพี่ชาวนาคนที่เคยควงได้เจอคนมีรถแพงๆไอ้นุ่นก็แพงไอ้นี่ก็แพงอยู่ในเมืองหลวงทิ้งให้หนุ่มนานอนน้ำตาเห่อสวงคนที่เคยควงน้องเลยไม่หวงไม่สน นึกไว้แล้วแล้วเชียวคำว่าดังตัวเดียวถึงทำให้คนเบี้ยวคน ลวงให้เรามองมนนี่หรือใจคนพอดังก็ลืมหลัง วาย เดี๋ยวมา ได้เจอคนมีรถแพงแพง ไอ้หนุ่มก็แพงไอ้นี่ก็แพงอยู่ในเมืองหลวงทิ้งให้หนุ่มนานอนน้ำตาเห่อสวงคนที่เคยควงน้องเลยไม่ห่วงไม่สน นึกไว้แล้วแล้วเชียวคำว่าดังตัวเดียวถึงทำให้คนเบี้ยวคน ลวงให้เรามองมนนี่หรือใจคน พอดังก็ลืมหลัง ควาย
โทษนะ ขอบคุณครับปรบมือดังๆให้ควายอีกสักครั้งที่ครับพี่น้องครับ <laughs> ร้อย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  ไปใจพีที่เอามือกอดออกครับผีอ่า อ่าเคยเลี่ยมอยู่ตรงนี้แต่ไม่ผีหนังแบบ